สวัสดีครับคุณผู้ฟัง มาฟังเรื่องราวชีวิตของทิดอ่อนพรานบ้านนอกกันหน่อยครับ ชีวิตคนบ้านนอกมักจะอยู่ด้วยความสงบ ใช้วิถีชีวิตตามถิ่นภูมิลำเนา พอหน้าฝนก็ทำนา ฝนลาก็ทำสวนทำไร่ประปราย หากินตามวิถีพอเพียง ไม่ต้องวุ่นวายอะไรมากมาย นอกจากหาจับปูจับปลาตามห้วยหนองคลองบึงแล้ว ก็เข้าป่าล่าสัตว์พอได้เลี้ยงครอบครัวไปวันๆ บ่ายของวันนั้น ทิดอ่อนหนุ่มลูกทุ่ง หลังจากที่ว่างจากการตรากตรำทำงานสวนมาทั้งวันแล้ว ก็ได้บอกลูกเมียจะออกไปล่าสัตว์ในคืนนี้ รุ่งเช้าจะกลับออกมา หลังจากที่เตรียมอุปกรณ์เครื่องปืน หม้อไฟเรียบร้อยแล้ว ก็ออกเดินทางทันที โดยมีอีหนอนหมาพรานออกติดตามไปด้วย เมื่อไปถึงทำเลเหมาะ ทิดอ่อนก็ตัดไม้มาทำห้าง เพื่อจะส่องสัตว์ในคืนนี้ แต่ทว่าวันนี้ฟ้าฝนกลับไม่เป็นใจ ลมพายุเหมือนจะหอบเม็ดฝนลงมา เสียงฟ้าร้องโครมคลืน ทิดอ่อนเองยังคงขมักเขม้นกับการผูกห้างของเขาต่อไป จนเสร็จเรียบร้อยก็เกือบมืดค่ำพอดี นกกาก็คืนกลับสู่รังนอน ทิดอ่อนเอาปืนคล้องบ่ารีบปีนป่ายขึ้นห้างก่อนจะมืดค่ำ ขณะที่ฝนกำลังจะลงเม็ด ปากก็บ่นพึมพำกลด่าฟ้าฝนอยู่ตลอด ยังไม่ทันจะพาดปืนไว้กับราวบังไพร ทันใดนั้นแสงวาบสว่างไสวคล้ายกับคนถ่ายรูป ตามมาด้วยเสียงกัปนาตสะเทือนเลือนลั่น ร่างของทิดอ่อนนั้นหล่นร่วงไปกับแรงประทะของสายฟ้าฟาด เขาไม่มีโอกาสร้องแม้แต่นิดเดียว ร่างดำไหม้เกรียมตกหล่นลงพื้นดิน ทิดอ่อนต้องจบชีวิตลงอย่างน่าสยดสยองเพราะฟ้าลงทัณฑ์ จนรุ่งเช้า เมียทิดอ่อนชะเง้อมองที่กระท่อมก็ไม่เห็นทิดอ่อนกลับมา เห็นท่าจะไม่ดี เพราะปกติทิดอ่อนจะต้องกลับมาแต่เช้ามืด นี่ก็สายมากแล้วก็ไม่มีวี่แววจะหวนกลับ จึงได้ไปบอกชาวบ้านให้ช่วยกันออกติดตามค้นหา ชาวบ้านหกเจ็ดคนก็ช่วยกันระดมค้นหาทันที แต่ก็ไม่เป็นการยากนัก เพราะเข้าถึงเขตป่ายังไม่ทันไร เสียงตาจับก็ร้องทักเสียงดัง เฮ้ย มาดูดิสิ โธ่ไอ้อ่อนไม่น่าเลย ทุกคนต่างรีบวิ่งมาตามเสียงลุงจาบ ภาพที่เห็นต้องทำให้ทุกคนถึงกับพูดไม่ออก สภาพดำเกรียมของร่างทิดอ่อนนั้นเหยียดยาวอยู่กับพื้น ที่น่ากลัวดวงตาทั้งสองยังคงเบิ่งค้าง หมาอีหนอนยังคงเดินเห่าวนเวียนอยู่ข้างเจ้านายของมัน ที่บัดนี้ได้สิ้นใจไปแล้ว ชาวบ้านหกเจ็ดคนก็ช่วยกันตัดไม้หามร่างของทิดอ่อนกลับหมู่บ้าน แล้วช่วยกันจัดการทำพิธีกรรม จัดงานศพจนเรียบร้อย ท่ามกลางเสียงร้องไห้คร่ำครวญของเมียและลูกทิดอ่อนที่ยังทำใจไม่ได้ เวลาหนึ่งเดือนผ่านไป เรื่องราวของทิดอ่อนก็เงียบลง ป่าที่เคยมีชาวบ้านเข้าไปล่าสัตว์นั้น ก็ไม่มีใครกล้าล่วงล้ำเข้าไป เพราะต่างก็คิดกันว่าวิญญาณทิดอ่อนคงจะวนเวียนอยู่ในป่านั้น กระทั่งได้มีพรานต่างถิ่นที่ไม่รู้เรื่องราวนี้มาก่อน ได้พากันเข้ามาล่าสัตว์ในป่าแห่งนั้น เป็นพรานสองพี่น้องซึ่งมีอาชีพล่าสัตว์ป่าขายโดยเฉพาะ ต่างก็บุกป่าบุกดงตามแถบเขาลำเนาไพรไปทุกที่ ไม่ว่าจะใกล้หรือไกล พวกเขาไม่เคยวิตกพรั่นพรึงต่อความยากลำบาก เมื่อพวกเขาได้สัญจรมายังป่าแห่งนี้ ก็ได้พบกับโป่งแห่งหนึ่ง ที่มีรอยสัตว์เหยียบย่ำไปทั่วบริเวณ เมื่อพรานพี่เห็นเป็นการดีทำเลเหมาะ จึงพากันตัดไม้มาผูกห้างที่จะนั่งส่องสัตว์กันคืนนี้ ซึ่งพวกเขาหารู้ไม่ว่า อีกฟากของโป่งนั้น เป็นจุดที่ทิดอ่อนมาผูกห้างเอาไว้หวังจะนั่ง แต่ฟ้าต้องผ่าทิดอ่อนแน่นิ่งซะก่อน ซึ่งต้นไม้ต้นนั้นก็ยังมีรอยไหม้ดำๆอยู่เลย เสียงของป่าที่ตื่นเต้นในตอนดึก สัตว์ป่าเพรียกหากันใกล้ไกล ถังจักจั่นลองในกรีดปีกกันเซ็งแซ่ สองพรานได้จัดวางข้าวของปืนเพลิงไว้บนห้างอย่างเรียบร้อย จนดึก พรานผู้น้องก็เริ่มเห็นอะไรผิดสังเกต เพราะจากสายตาที่มองข้ามโป่งออกไปอีกฟากนั้น คล้ายกับมีแสงไฟวับวับบอมแวมอยู่บนต้นไม้ต้นหนึ่ง ซึ่งพรานผู้น้องก็ได้ชี้มือให้พี่ดู ดูนั่นสิพี่ นั่นไฟอะไรอยู่บนต้นไม้นั่นน่ะ ไหน บ้าเอ้ย นี่คิดว่าจะมีแต่เรามานั่งเท่านั้น กลับมีพรานมานั่งด้วยหรอวะ พรานผู้พี่บ่นขัดเคืองว่ามีพรานมานั่งส่องไฟในคืนนี้ด้วยโดยไม่ได้นัดหมาย อะไรจะบังเอิญขนาดนั้นวะ ช่างเถอะพี่ คงจะเป็นพรานในพื้นที่ละมั้ง ว่าแล้วทั้งสองก็นั่งจิบกาแฟดำต่อไป เพื่อรอสัตว์จะเข้าโป่งในคืนนี้ จนเวลาล่วงเลยไปเกือบห้าทุ่ม เหล่าบรรดานานาสัตว์น้อยใหญ่ ก็เริ่มทยอยกันลงมาแทะกินดินโป่ง ช่างเป็นภาพที่น่าตื่นตาตื่นใจของสองพราน ทั้งชะมด เก้ง กวาง วัวแดง พาลูกเล็กลูกน้อยของมันขุดคุ้ยพื้นดินจนเสียงดังพรืดพรืด พรานผู้น้องทำหน้าที่ส่องไฟกราดออกไป ปืนในมือของผู้พี่ประทับขึ้นบ่า ผ่านลำกล้องไว้กับราวบางไพร เพ่งเล็งว่าจะสำเร็จโทษตัวไหนดี เห็นว่าเหมาะแก่ใจตนแล้วจึงพร้อมจะเหนี่ยวไกทันที แต่ในเสี้ยววินาทีเดียว กลุ่มบรรดาสัตว์น้อยใหญ่ที่กำลังก้มหน้าก้มตาแทะดินโป่งอยู่นั้นก็แตกฮือกระโจนหนีเตลิดไปคนละทิศละทาง ทำเอาสองพรานต้องฉงนใจขึ้นในบัดดล เพราะเสียงเฮ้ยเฮ้ย ของชายคนหนึ่งดังขึ้นในราวป่าเบื้องล่างคล้ายกับโห่ไล่สัตว์พวกนั้นให้วิ่งหนีแตกกระเจิง ทำเอาสองพรานถึงกับตกใจพร้อมทั้งความโกรธเกรี้ยว คิดกันว่าคงไม่ใช่ใครอื่นไกลนอกจากพรานที่มานั่งห้างอยู่อีกฟากของโป่งเป็นแน่ แต่ทำไมถึงกับทำเช่นนี้หรือประสงค์จะแกล้งกันอย่างนั้นหรือ พรานผู้น้องพยายามสาดแสงไฟพวยพุ่งกวาดไปมารอบๆบริเวณอันรกทึบ ที่เสียงของชายผู้นั้นร้องออกมาเมื่อชั่วครู่ ท่ามกลางความรกทึบเบื้องหน้าสุมทุมพุ่มไม้เริ่มโยกไหวโอนเอ็น ก่อนที่ร่างร่างหนึ่งจะปรากฏขึ้น ชายผู้รูปร่างผอมสูงผิวดำยังกระถานไฟ สะพายปืนคล้องบ่ามีผ้าขาวม้าผืนลายผูกมัดไว้ที่เอว มองขึ้นมาบนห้างด้วยดวงตาที่วาวโรจน์ ทั้งที่แสงไฟพวยพุ่งไปจับเข้าตรงใบหน้าแต่สายตาคู่นั้นไม่มีทีท่าว่าจะหลบไฟ ยังคงเพ่งมองขึ้นมาด้วยดวงตาที่แดงก่ำเมื่อสองพรานเห็นเช่นนั้นก็ไม่คิดเป็นอื่นไปไกล ก็แค่นายพรานธรรมดาที่หวงที่หวงทาง แสดงความเป็นเจ้าถิ่นเท่านั้นเอง แต่เมื่อคิดเช่นนั้นก็ไม่ไหวที่จะแน่ใจเพราะพรานที่ไหนจะลงจากห้างเอาตอนดึก นี่คงไม่กลัวเสือสางนางป่าจะเล่นงานเอาดอกหรือ พรานผู้พี่จึงตะเบงเสียงลงไปทันที นี่ท่านเป็นใคร ชายผู้นั้นเงียบอยู่พักหนึ่ง ก่อนจะเอ่ยออกมาด้วยน้ำเสียงที่เยือกเย็นผิดแปลก ออกไป ออกไป พร้อมกันนั้น พรานที่อยู่บนห้างก็ถามลงไปอีกครั้งพร้อมกับสอดปืนเพลิงในมือเลื่อนลำกล้องลงไปอย่างแผ่วเบา ข้าถามว่าท่านเป็นใคร ชายผู้นั้นชี้มือขึ้นมาบนห้างทันที กูเอาตาย กูเอาตาย พูดแล้วก็เดินหายลับเข้าไปในความมืดท่ามกลางความงุนงงสงสัยของสองพราน แต่ด้วยความที่เจนป่ามาอย่างโชคโชนของทั้งสอง ก็ไม่ทำให้เกิดความวิตกต่อสิ่งใดไปมากนัก ไม่ว่าจะมาในรูปแบบใดๆก็ตามที ล้วนแล้วแต่เคยประสบพบเจอมาทั้งสิ้น และยังเชื่อเสมอว่าอยู่กลางป่าจะไม่ไว้ใจอะไรทั้งนั้น อากาศนิ่งและเงียบสงัด เสียงนกแสกร้องแควกแควกอยู่ไม่ไกลมากนัก ในใจของทั้งสองคิดว่าคืนนี้คงจะแห้วซะแล้ว คงไม่มีสัตว์ป่าตัวไหนจะย่างกรายเข้ามาอีกเป็นแน่แท้ ก่อนจะคว้าเอาบุหรี่ในกลักออกมามวนสูบให้หายแคลงใจ แต่เสียงกรอบแกรบก็พลันบังเกิดขึ้นก่อน สองพรานรีบคว้าปืนเพลิงขึ้นมาทันที แล้วกดไฟพวยพุ่งไปยังเจ้าของเสียงนั้นอย่างรวดเร็ว ดวงตาคู่นั้นวาววับประกายแสง วัวแดงรูปร่างสูงใหญ่กำยำยืนทะมึงทึงอยู่ริมโป่ง ที่มีพุ่มไม้ใบบังปกปิดเพียงนิดเดียว มันคงไม่เอะใจแม้แต่น้อย ว่าท่ามกลางความมืดอันเงียบสงัดเหนือหัวเบื้องบนของมัน ยังมีอีกสองประการ ที่หลบซ่อนตัวอยู่บนง่ามไม้ปลายยอด ปกปิดมิดทึบด้วยใบบัง ความตายของมันกำลังคลืบคลานเข้ามาทุกขณะ แล้วสิ่งที่ไม่คาดคิดก็บังเกิดขึ้นมาอีกครั้ง เสียงร้องเฮ้ยเฮ้ยทำนองขับไล่สายส่งไม้ตะเพิดเจ้าวัวแดงกระโจนโครมเสียงเท้ากระทบดินดังกรึกกรึกหายไปในราวป่าอย่างรวดเร็ว ด้วยความโมโหโทสะของสองพราน ที่ไม่อาจจะยับยั้งอีกต่อไป สะกดปืนเพลิงแผดเสียงคำรามก้องสนั่นป่า เสียงร้องโอยขึ้นมาเพียงครั้งเดียวก่อนจะเงียบหายไป สองพรานพี่น้องโมโหเป็นยิ่งนัก จะเป็นคนหรือผีก็ตามแต่ไม่สนอะไรทั้งนั้น หากเป็นคนก็ปล่อยให้ตายร้างกลางป่าเป็นผีไปซะก็แค่นั้น หรือหากจะเป็นภูตผีอยากลองดีก็เชิญเข้ามาได้เลย เพราะตนต่างมาหากินโดยไม่ได้ลบหลู่ประการใด แต่เหตุไฉนถึงกลับมาแกล้งกันขนาดนี้ เสียงปืนได้เงียบหายไปในที่สุด กระสุนนัดนั้นคงจะถูกเป้าหมายเข้าเป็นแน่ เพราะเสียงที่ร้องโอยออกมานั้นคงจะเจ็บหนักพอดู เอาไงดีพี่ ไอ้นี่มันคนหรือผีกันแน่ ไม่รู้เหมือนกันวะ ถ้าจะผีสางมากกว่า แล้วถ้าเป็นคนล่ะพี่ มันก็คงจะรอด แต่คงจะรอดออกจากป่านี้ไปไม่ได้หรอก ไม่ตายตอนนี้ก็ไม่ถึงรุ่งเช้าแน่ ไม่ช้า มันก็คงจะนอนแข็งทื่ออยู่ในป่านี้หรอกวะ สายลมอ่อนๆพัดพาความเยือกเย็นผ่านไปเรื่อยๆ จนฟ้าเริ่มสางพอมองเห็นลายมือรางๆแล้ว แต่หมอกขาวยังคงปกคลุมผืนป่าอยู่ทั่วบริเวณ สิ่งแปลกๆที่เกิดขึ้นในค่ำคืน คล้ายกับว่ามันเป็นแค่ความฝันของสองพรานเท่านั้น แต่ก็ยังคิดว่ารอให้แสงอาทิตย์ส่องสว่างให้มากกว่านี้ก่อน จึงจะออกแกะรอยเหยื่อกระสุนให้รู้ชัดแน่ใจ พรานผู้พี่เห็นท่าทีของน้องดูผิดแปลกอย่างไรพิกล ขยับตัวไปมาเหมือนจะลุกลี้ลุกลนอยู่ตลอด จนลูกห้างขยับไหวยวบ ก่อนจะถามด้วยความสงสัย นี่เอ็งเป็นอะไรวะ นั่งดิ้นอยู่ได้ พรานผู้น้องมองพี่ด้วยสีหน้าบูดบึ้งตึงเครียดเล็กน้อย ก่อนจะเอ่ยออกมาด้วยน้ำเสียงแผ่วเบา ไม่ไหวแล้วพี่ ปวดท้องมาก ตั้งแต่ตีห้าแล้วเนี่ย โธ่เอ้ยก็ไปสิ นี่ก็สว่างแล้วไปเถอะ แล้วอย่าไปไกลนักล่ะ ว่าแล้วพรานผู้น้องก็รีบปีนป่ายลงจากห้างในทันทีเพื่อไปปลดทุกข์ที่อัดแน่นมาเนิ่นนาน พรานผู้พี่ยังคงนั่งอัดบุหรี่ใบตองแห้งอยู่บนห้างพ่นควันขโมงเพราะความหิวกระหายมาชั่วค่อนคืน นั่งมองนกตัวเล็กตัวน้อยที่บินว่อนบนอากาศ บางก็เกาะอยู่ตามกิ่งไม้ส่งเสียงเย้ยวจ้าว มองน้ำค้างที่พร่างพรมอยู่ตามยอดไม้หล่นกระทบใบดังเปาะแปะ ดูแล้วช่างเพลิดเพลินตา นั่งคิดทบทวนกับสิ่งที่เกิดขึ้นในค่ำคืนก็อดที่จะสงสัยไม่ได้ ว่าถ้ายิงคนขึ้นมาจริงๆหมอนั่นก็คงตายไปแล้วแน่ๆหรือถ้าไม่ตายป่านนี้ก็คงกระเสือกกระสนหนีกลับเข้าหมู่บ้านไปแล้ว แล้วถ้ายังไม่ตายจริงๆล่ะ ป่านนี้พวกชาวบ้านไม่กรูกันมาแล้วหรือ กำลังนั่งคิดอะไรไปเรื่อยเปื่อย บุหรี่ยังไม่ทันจะหมดมวน พลันก็มีเสียงดังสวบสวบอยู่เบื้องล่าง แดดเริ่มทอแสงขึ้นเหนือยอดไม้ ดวงตาเหมือนจะพร่าพรายฟาดฟาง แสบตาทุกครั้งที่แสงแดดมากระทบในตา บวกกับการไม่ได้พักนอนมาทั้งคืน เสียงนั้นดังกรอบแกรบใกล้เข้ามาทุกที พร้อมกับเสียงร้องฟรืดฟรืดมาเป็นครั้งคราว สัญชาตญาณพรานทำให้แน่ใจได้ทันทีว่า มันต้องเป็นหมูป่าอย่างแน่แท้ จริงดังคาด เงาตะคุ่มตะคุ่มขุดคุ้ยดินอยู่หลังพุ่มไม้ เสียงแทะไม้แทะหญ้าดังแกรดแกรดแหกตาอดหลับอดนอนมาทั้งคืนไม่ได้ตัวสงสัยจะเป็นลาภในตอนเช้า ปากคาบบุหรี่บรรจงวาดปลายกระบอกปืนไปยังเป้าหมาย เมื่อพิเคราะห์จุดตายอย่างแน่ใจแล้ว ปืนเพลิงในมือก็แผดเสียงก้องป่า ไม่มีเสียงร้องไม่มีการดิ้นรนไร้สิ่งเคลื่อนไหว คิดในใจคงเสร็จเป็นแน่แท้ นั่งรอพรานผู้น้องก็นานเหลือเกินป่านนี้ยังทำธุระไม่เสร็จอีก นี่ก็เริ่มสายมากแล้ว ไม่รอช้าปืนคล้องบ่าได้ก็ปีนป่ายลงจากห้างทันที รีบจำฝีเท้าไปอย่างระแวดระวังหวังซ้ำถ้าหากยังไม่ตาย เสียงนกป่าบินผลุกผลับ ลิงข้างตะเบงเสียงร้องทักลงมาจากยอดไม้ คล้ายกับตกใจกลัวมันกู่ก้องร้องเสียงกังวานไพร ถัดจากต้นเต็งรังออกมาไม่ไกลนัก เหยื่อกระสุนนั้นเหยียดร่างแน่นิ่งอยู่ในพงรกเลือดไหลไปเป็นทาง หากแต่ร่างนั้นไม่ใช่หมูป่าแต่อื่นใด เป็นพรานผู้น้องอย่างไม่ต้องสงสัย กระสุนเจาะเข้าที่ชายโครงดวงตายังคงเบิกค้าง มันเป็นไปได้ยังไงกันก็เห็นเห็นอยู่แล้วว่าหมูป่าชัดๆพรานผู้พี่โยนปืนทิ้งในฉับพลันขาอ่อนล้มพับลงกับพื้นปากก็ตะโกนร้องออกมาอย่างคร่ำครวญ นี่เขาฆ่าน้องตัวเองหรอกหรือ ท่ามกลางเสียงที่ร้องไห้คร่ำครวญนั้นก็มีเสียงชายคนหนึ่งหัวเราะเยาะหยันออกมาจากแนวป่า สะกดให้จิตประสาทเขาต้องตระหนกหลอกหลอนในความพรั่นพรึง ลุกขึ้นได้ก็จับปืนเล็งไปยังเสียงหัวเราะด้วยความโกรธแค้น แต่เสียงนั้นกลับดังวนเวียนอยู่รอบป่าจนจับทิศทางไม่ถูก สติของเขาได้ฟั่นเฟือนไปโดยปริยายคล้ายคนบ้ากลด่าเจ้าป่าเจ้าเขาจนไม่อาจดึงจิตที่ตกลงสู่ห้วงภวังค์ความกลัวกลับคืนมาได้ดังเดิม ครับ นี่ก็เป็นเรื่องราวของอาถรรพ์ในพงไพร ที่เคยเกิดขึ้นและมีให้เห็นในทุกยุคทุกสมัยมาแล้ว และยังเชื่อว่ามีสิ่งเร้นลับอีกมากมายในป่าลึกที่เราไม่อาจสัมผัสได้ด้วยจินตนาการเท่านั้น นอกจากจะย่างกรายเข้าไปสัมผัสในป่าเขาลำเนาไพรอย่างแท้จริง ขอบพระคุณทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับฟัง พบกันใหม่ในครั้งต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ